ผมก็หาว่าไม่ได้อะ ฮะ
ในเจ๋งในอย่าง
ต้องเอาที่ผมเนี่ย
เนาะมีอยู่ไหมเนาะ
ผมมี
แล้วเนี่ยแล้วคือเนี่ยป้ายผมมีทายมาเลยเขาบอกว่าเนี่ยปุ๊บพร้อมแสดงต่อเจ้าหน้าที่เทศบาล
หาจะส่งเอาที่ผมก็ได้
ก็ผมก็มาตรงคนตรงเวลาไง
ผมยังงงเลยว่า
เพื่อให้การควบคุมและป้องกันโรคในพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่ เป็นไปด้วยความต่อเนื่องและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด จึงเห็นควรให้งดใช้สถานที่บริเวณโดยรอบตลาดเมืองใหม่และเมืองสมุทรเป็นการชั่วคราวเพิ่มเติม สี่ เรื่อง การพบการติดเชื้อราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช สองพันห้า
ต้องเอาที่ผมเนี่ย
เนาะมีอยู่ไหมเนาะ
ผมมี
แล้วเนี่ยแล้วคือเนี่ยป้ายผมมีทายมาเลยเขาบอกว่าเนี่ยปุ๊บพร้อมแสดงต่อเจ้าหน้าที่เทศบาล
หาจะส่งเอาที่ผมก็ได้
ก็ผมก็มาตรงคนตรงเวลาไง
ผมยังงงเลยว่า
เพื่อให้การควบคุมและป้องกันโรคในพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่ เป็นไปด้วยความต่อเนื่องและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด จึงเห็นควรให้งดใช้สถานที่บริเวณโดยรอบตลาดเมืองใหม่และเมืองสมุทรเป็นการชั่วคราวเพิ่มเติม สี่ เรื่อง การพบการติดเชื้อราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช สองพันห้า
ไปละคุณอ่ะ
ได้แล้ว
ร้อยห้าสิบ
อย่าเพิ่งซื้อ
ถ้ามาขายต้องมีผลนี่ มาแสดง
ครับก็คือจากจากที่ได้ได้รับข่าวมานะครับก็จะมีผู้ค้าในกาดเมืองใหม่ออกไปขายอยู่อยู่หลาย ๆ ที่ตรงตรงตรงจุดจุดนี้เองนะครับก็ต้องขอขอรบกวนพี่สื่อมวลชนช่วยกันแจ้งให้ทราบว่าในในการกักตัวทั้งทั้งทั้ง สิบสี่ วันเนี่ยเพื่อต้องเพื่อป้องกันการ การแพร่ของโรคแล้วก็ยับยั้งของโรคให้ให้อยู่ในวงที่ที่ที่จำกัดนะครับก็คือทุกคนจะต้องจะต้องกักตัวทั้งหมดเพราะว่าตอนนี้เรามีผู้ติดเชื้ออยู่ประมาณร้อยละร้อยละยี่สิบของคนของคนทั้งหมดนะครับเป็นการคาดการณ์ว่าคนที่เหลือทั้งหมดในกาดเมืองใหม่จะเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงก็ต้องก็ก็ต้องก็ต้องกักตัวนะครับทุกคนต้อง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 อยู่ในบ้านบ้านเรือนของตัวเองส่วนในพื้นที่ที่ออกไปขายของในตอนนี้นะครับคือทางเทศบาลนครเชียงใหม่จะร่วมกับทางทางทางปกครองนะครับจะลงเข้าเข้าไปตรวจพื้นที่ที่ได้รับแจ้งข่าวมาทุกๆที่ครับเพื่องดใช้พื้นที่ดังกล่าวครับ
อืมหมายความว่าตอนนี้ยังไงก็ก็ยังต้องขอความร่วมมือก่อนใช่ไหมครับ
ครับผมจะต้องขอความร่วมมือให้งดให้ให้ให้งดขายอย่างที่ท่านท่านท่านผู้ว่าราชการได้ได้แจ้งมานะถ้าถ้ามีถ้าถ้ามีเงินมีโรคก็คงไม่ไม่ไม่มีใครอยากจะเป็นแบบนั้นนะครับช่วงนี้อาจจะต้องของด สิบสี่ วันครับ